ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆชาว Facebook YouTube ครับ ของร้านส.สหศักดิ์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ทางร้านมีสินค้าใหม่มานำเสนอครับเป็น DC 105X ครับ คันนี้จดทะเบียนปี 64 ครับผม รถสวย ชั่วโมงทำงานน้อยครับผม เพื่อนๆท่านใดหาไปไว้ใช้งานครับ รับรองไม่ผิดหวังครับผม สวยมากครับผม ก็เดินเดิมครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ ล็อกเกอร์สวยครับผม ช่วงล่างครับ เดิมๆนะครับ สวย ฝาตู้ก็ยังไม่ทะลุนะครับ ดูชั่วโมงทำงานครับผม 341 ชั่วโมงครับ สวยพร้อมใช้งานครับผม เพื่อนท่านใดสนใจก็โทรมานะครับผม 0872581257 ครับ ดูรอบคันครับผม สวยเดิมครับ ช่วงล่างสวยครับ ดูภายในครับ ราวตู้นวดเต็มนะครับ สวยเดิมๆครับ สวยมากครับผม รถคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 910,000 บาทครับผม ราคาพิเศษแล้วครับ 920,000 ไม่ขายครับ ขาย 910,000 บาทครับ สนใจก็ต่อรองราคาได้นะครับผม โทรมานะครับผม 0872581257 ครับ มาพร้อมเล่มทะเบียนครับผม ผู้ถูกใจส่งฟรีนะครับผม สนใจก็ติดต่อมานะครับผม ร้านของเราอยู่ที่บ้านหนองเลีย ตำบลกู่สวนแตง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สนใจก็ติดต่อมานะครับผม รับสาย 24 ชั่วโมงครับ สวัสดีครับ